เหมือนตาสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะซ้อมเป็นกล้ามเนื้อหน้าอก หัวไหล่ แล้วก็หลังแขน ท่าหลักก็ยังเป็น incline barbell bench press อยู่ วันนี้ก็จะเล่นเป็นอกบนซะส่วนใหญ่นะครับ ท่าทั้งหมดก็จะเน้นไปที่อกด้านบนนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าการมีอกบนที่มันเต็ม มี mass ที่อกบนมันเยอะๆ คือมันสวยอ่ะ มัน aesthetic อ่ะ คือผมชอบนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยเล่น flat bench เท่าไหร่ เดี๋ยวเจอกันใน workout นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพูดคุยกันหลังซ้อมเหมือนเดิมครับ เจอกันครับผม แตนสวัสดีครับ พูดคุยกันหลังซ้อมเสร็จเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวจะแชร์ทิปเล่นอกบนให้นะครับ ว่าเล่นยังไงให้มันเต็มมากขึ้นจริงผมก็ไม่ได้เต็มอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ก็เดี๋ยวจะแชร์ทิปให้นะครับว่าเล่นยังไง แต่เดี๋ยวจะสรุปสั้นๆให้ปรับเบาะเป็นมุม 60 องศาหรือ High Incline หลายคนอ่ะอาจจะคิดว่าเฮ้ยมุมยิ่งมุมมันสูงมันยิ่งโดนไหล่ ใช่ครับ ถูกต้องละยิ่งสูงมันยิ่งโดนไหล่ แต่เรามีวิธีหลบมุมครับก็คือปกติเรา press แบบนี้ถูกปะลดมุมข้อศอกลงนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ มันก็จะลดการทำงานของหัวไหล่ด้านหน้า และ ใช้พวกอกบนเนี่ย มากขึ้น และท่านี้อย่าเล่นน้ำหนักเยอะ เพราะถ้าเล่นน้ำหนักเยอะไหล่หน้ามันจะรับภาระนะครับ เล่นไปสักระยะเดี๋ยวมันจะเจ็บ แล้วเล่นน้ำหนักที่ control ได้ประมาณ 12-15 ครั้งต้องใช้จำนวนครั้งที่สูงนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันรู้สึกนะครับ แล้วก็เวลาลงนะครับ สังเกตดูใน ท่าที่2นะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดูนะครับว่าผมจะไม่ได้ลงลึกเลยนะครับผมจะลงแค่ ฉากนะครับฉากลำตัวเนี่ย แล้วก็ press กลับเข้ามาแล้ว squeeze นะครับ squeeze อกบนเยอะๆ ก็ต่อไปเดี๋ยวอัปเดตการทานอาหารนะครับ ว่าช่วงนี้ทานเพิ่มขึ้นมายังไงนะครับ ช่วงนี้ ทานเพิ่มขึ้นมาจาก 2,000 กว่าๆใช่ปะผมทานเพิ่มขึ้นมาเป็น 2,100 นะครับ ก็คือเพิ่มมาประมาณ 50-100 แคลนั่นแหละ ไม่ได้ทำการเพิ่มน้ำหนักเลยครับ ทานเพื่อ ให้มีแรงซ้อมนะครับ แค่นั้น แล้วก็ตอนนี้กำลังทำการทดลองอยู่นะครับว่า ถ้า cardio แบบมากกว่า 1 ชั่วโมงเนี่ย มันจะเกิดเอฟเฟกต์ยังไงนะครับ เพราะว่าเราจะมีความเชื่อกันอยู่นะครับว่า cardio 1 ชั่วโมงเนี่ยเยอะแล้ว แต่สำหรับผมนะตอนนี้ผมพูดตรงๆนะ ผมไม่รู้สึกว่ามันเยอะเลย ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ ใครๆก็ทำได้ basic พื้นฐานอะคือใครมันก็ทำได้ ถ้ามันแบบอดทนทำหน่อยอะคือมันทำได้อยู่แล้วครับ ในช่วงแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรน่าเบื่อ cardio 60 นาที แม่งเหี้ยอะไรวะเบื่อจัดเลย แต่พอทำได้สักอาทิตย์2อาทิตย์คือมันชินเว้ย มันแบบ ทำได้เรื่อยๆเลยรอดูกันต่อไปนะครับว่า มันจะเกิดเอฟเฟกต์ยังไงเดี๋ยวผมมารายงานอีกทีแล้วกันว่ามันไปได้ถึงไหนนะครับ การทดลองเนี่ยใครจะทำตามก็ได้นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆไม่ทำแล้วก็มาโหมทำ70นาทีอย่างเงี้ยคือ ไม่เอานะครับค่อยๆทำ ค่อยๆเพิ่มไปนะครับจาก30 35 40อะไรเงี้ยค่อยๆเพิ่มนาทีไป โอเคคลิปนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับใครมีข้อสงสัยมีคำถามหรืออยากแลกเปลี่ยนความรู้อะไรยังไงครับเชิญคอมเมนต์ด้านล่างไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ